สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้ครับผมก็มีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศมานำเสนอเช่นเคยนะครับโดยข่าววันนี้ครับเป็นข่าวมาจากตะวันออกกลางก็มาจากประเทศอิสราเอลครับมีข่าวมาในช่วงวันที่ 27 พฤษภาคมที่ผ่านมาว่าทางการของอิสราเอลได้ปฏิเสธแผนการของสหรัฐที่วางแผนจะเปิดสถานกงสุลในเยรูซาเล็มตะวันออกอีกครั้งโดยนายกิราช เออร์ดาน เอกอัครราชทูตของอิสราเอลประจำกรุงวอชิงตันได้มีการกล่าวว่ารัฐบาลของอิสราเอลได้คัดค้านการย้ายสถานกงสุลที่ให้บริการแก่ชาวปาเลสไตน์โดยตามการรายงานของเยรูซาเล็มโพสต์นะครับปัญหานี้เกิดขึ้นระหว่างการประชุมของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูกับรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐนายแอนโทนีบินเกลนวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยในวันนั้นนะครับนายบินเกลนเนี่ยตัดสินใจประกาศจะเปิดสถานกงสุลอีกครั้งซึ่งในอดีตนะครับเคยทำหน้าที่เป็นสำนักงานดูแลความสัมพันธ์ทางการทูตกับปาเลสไตน์โดยนายบินเกลนครับยังให้คำมั่นว่าสหรัฐเนี่ยจะให้ความช่วยเหลือเพื่อสร้างฉนวนกาซาขึ้นมาใหม่อีกครั้งซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งครับของความพยายามในการที่จะสนับสนุนการหยุดยิงระหว่างกองกำลังติดอาวุธชาวปาเลสไตน์ กับอิสราเอลโดยนายบินเกลนครับบอกว่าเขาเนี่ยต้องการนะครับที่จะหยุดผลงานของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่เคยสร้างความโกรธเคืองให้กับชาวปาเลสไตน์โดยนายบินเกลนครับยังบอกว่าสหรัฐเนี่ยจะเดินหน้าขบวนการเปิดสถานกงสุลเยรูซาเล็มอีกครั้งซึ่งทำหน้าที่เป็นช่องทางทางการทูตให้กับชาวปาเลสไตน์โดยนายบินเกลนนะครับบอกว่าเขาเนี่ยได้พูดคุยกับประธานาธิบดีมามูด อับบาสของปาเลสไตน์ในเมืองลามันลาของเวสต์แบงก์โดยกล่าวว่าสหรัฐนะครับจะให้เงินช่วยเหลือด้านการพัฒนาและก็เศรษฐกิจเพิ่มเติมอีกประมาณ 75 ล้านดอลลาร์แก่ชาวปาเลสไตน์นอกจากนี้ครับจะมอบเงินอีกประมาณ 5.5 ล้านดอลลาร์เพื่อบรรเทาภัยพิบัติในฉนวนกาซาทันทีและจะให้อีก 32 ล้านดอลลาร์แก่สหประชาชาติหน่วยงานช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์ที่ตั้งอยู่ที่นั่นโดยในแถลงการในวันถัดมาครับนายบินเกลนยังเตือนการกระทำของอิสราเอลหรือชาวปาเลสไตน์ที่เสี่ยงต่อการกระตุ้นให้เกิดความตึงเครียดหรือบ่อนทำลายการแก้ปัญหาของสองรัฐซึ่งเขาบอกว่าสหรัฐนะครับมุ่งมั่นที่จะยุติความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์โดยก่อนหน้านี้ครับฝ่ายบริหารของทรัมป์เนี่ยได้รวมสถานกงสุลเข้ากับสถานทูตสหรัฐในอิสราเอลในปี 19 2 ปีหลังจากการยอมรับว่าเยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงของอิสราเอล และก็ย้ายสถานทูตไปที่นั่นจากเทลอาวีฟ โดยผู้นำของปาเลสไตน์ครับออกมายกย่องการประกาศของรัฐบาลไบเดน แต่เห็นได้ชัดนะครับว่าอิสราเอลเนี่ยไม่เอาด้วย โดยนายบลิงเกนนะครับบอกว่าทางสหรัฐเนี่ยต้องการให้ทั้งอิสราเอลและก็ปาเลสไตน์ครับหาทางออกร่วมกัน เพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้งอย่างแท้จริง นี่ก็เป็นข่าวสั้นๆมานำเสนอครับว่าสหรัฐมีแผนจะเปิดสถานกงสุลในเยรูซาเล็มตะวันออกอีกครั้งนะครับเพื่อที่จะช่วยแก้ปัญหาของชาวปาเลสไตน์และก็มีแผนนะครับจะมอบเงินสนับสนุนอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งแน่นอนครับทางอิสราเอลไม่เห็นด้วยอย่างแน่นอน โดยสหรัฐนะครับบอกว่าสหรัฐต้องการให้อิสราเอลและก็ปาเลสไตน์เนี่ยหาทางออกร่วมกัน และก็เป็นทางออกที่นำไปสู่สันติภาพอย่างแท้จริง หากท่านผู้ชมมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ